ฉันรู้ตัวชัดอยู่ว่าถ้าความเป็นเด็กราชของกรุงสยามได้สุดสิ้นไปเมื่อใดชีวิตฉันก็คงจะสิ้นไปเมื่อนั้นสยาม,มิน จากหลักฐานและข้อมูลทางประวัติศาสตร์ประเทศไทยต้องเผชิญภัยคุกคามจากชาติมหาอำนาจตะวันตกและต้องยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนใหญ่คือเอกราชของชาติไว้การเสียดินแดนในสมัยต้นรัตนกโกสิทกน,กทน,นทร์อนททส่าง

คำวันบลังประชาสารส้างสรรมาให้ทุกคนเรารักชาติต้องรักบาลังอง,งชนค่าของคนคือธรรมนิสางไทย แสงหนักไม่อยากแม้เราควมใกันสาขสันธ a ยสุชาติตนเรารักชาติบุกรักสาวรักตาชาชนอยู่ด้วยตนเป็นตัวตนของคนไทย Sorry. นับเป็นบทเรียนของคนไทยทุกคนที่ต้องศึกษาและจดจำแม้ว่าในปัจจุบันการรุกรานเพื่อสร้างอิทธิพลของชาติมหาอำนาจอาจจะมาในรูปแบบต่างๆก็ตามการแก้ไขปัญหาตามแนวทางสันติวิธีสามารถแก้ไขปัญหาของชาติได้จริงมวนชนทุกหมู่เหล่าและเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกฝ่ายจะต้องรวมกันเป็นหนึ่ง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันและร่วมสร้างพลังแผ่นดินภายใต้ยุทธศาสตร์พระราชทานรู้รักสามคัคคีเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นราชกักราระแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดที่ปวงชนชาวไทยรักเทิดทูนตลอดกาล